Hi guys เรามาต่อที่ชิ้นงานที่13กันนะคะชิ้นงานชิ้นนี้คุณครูจะให้ส่งเป็นคลิปอ่านนะคะส่งเป็นคลิปนะคะแต่ว่าก่อนที่จะส่งให้เราฝึกกับคุณครูไปก่อนนะคะมี y YouTube หลายช่องที่ฝึกออกเสียงโฟนิกส์หรือว่าเสียงอักษรหรือว่าอักษรแทนเสียงนะคะดังนั้นนักเรียนสามารถเซิร์ชแล้วก็ฝึกฝนตามได้แต่ที่นี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้นักเรียนนะคะคุณครูจะฝาฝึกออกเสียงก่อนนะคะ ตามครูก่อนจะได้นะคะแล้วการออกเสียงหรือว่าอ่านอักษรอักษรแทนเสียงนี่ดียังไงคือถ้าเราท่องได้และออกเสียงได้จะทําให้เราสะกดและอ่านคําภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะคะและอีอย่างเราไม่ต้องไปท่องจําการเทียบเสียงภาษาอังกฤษกับภาษาไทยอีกอย่างเช่นเราออกเสียงบีเบรบบ์บอก็คือ B ก็คือตัวบอใบไ,ไม้ในภาษาไทยเรานั่นเองนะคะมันจะเป็นไปโดยปริยายนะคะมันจะจําได้เองนะคะแล้วบางตัวอักษรโดยเฉพาะเสียงสระนะคะออกได้หลายเสียงนะคะ a e i o y u จะเป็นเสียงได้หลายเสียงแต่เราจะออกตัวอักษรละหนึ่งเสียงก่อนนะคะเพื่อให้คุ้นเคยก่อนนะคะโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะ a แอะแอบ B-B c cì c cì E dì da d da e E-E F-F ý g G-G H-H h I-I h. H.

S. Tita, Tita, U, ah, you are you are Viva, Viva,